วันนี้มาโต๊ะข่าวเรื่องของ
ครับ
หิมพานต์
พี่ภพหิมพานต์ครับผม
อ่ากับละครเรื่องนี้เป็นไงบ้างจริงๆมันมันสนุกสนานขนาดไหนพี่
โอ้สนุกครับสนุกตั้งแต่วันแรกถึงวันสุดท้ายเลยครับสนุกในหน้าที่นี้หมายถึงเหนื่อยนะ <laughs> คือเราจะมีฉากแอคชั่นค่อนข้างที่จะเยอะอย่างอย่างอย่างที่เราทราบกันนะฮะเพราะว่ามันเป็นเป็นละครประจนภัยเพราะฉะนั้นประจนภัยเนี่ยก็ต้องมีแอคชั่นค่อนข้างที่จะเป็นหลักอยู่แล้วประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลือมันก็จะมีพวก comedy แล้วก็พวกความรักความแค้นก็มีอยู่แล้วแต่ว่าตั้งแต่วันแรกเลยนี่คือขึ้นสลิงเลยตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนผมก็ว่าอีกนิดเดียวเนี่ยผมอาจจะผลิตลูกไม่ได้แล้วครับ <laughs> คือแบบอาจจะเป็นหมันไปเลยครับเพราะว่าวันรุ่งขึ้นผมยังแบบ
เดิน
ยังเดินแบบโอ้ยเพราะว่าเราเรา
ฉากเลย
เราเขาเรียกว่าอะไรมันปีตั้งปีนหน้าผามีโดดหน้าผามีอะไรที่ที่เราต้องถ่ายและถ่ายซ้ำถ่ายเยอะด้วย
พี่นุ่นว่าไงบ้าง
พี่นุ่นเขาก็มาเป็นมามาให้กำลังใจถึงตรงนั้นเลยเขาก็เออหน้าเขาก็บอกสงสารสู้ๆนะเพราะว่ามันยังไงเราก็ต้องถ่ายตรงนั้นอยู่แล้วแหละแต่ก็
อ่า
ผ่านมาได้ครับ
จริงๆการถ่ายเรื่องนี้มันใช้ระยะเวลานานขนาดไหนครับพี่
อ่าความจริงแล้วจากการเตรียมงานจนถึงวันนี้เลยคือประมาณห้าปีแต่ในการถ่ายทำก็คือหนึ่งปีก็คือปีที่แล้ว
อ่า
ระหว่างหนึ่งปีที่เราถ่ายเสร็จแล้วถึงทุกวันนี้เนี่ยก็คือ ซี จี
เออ
เพราะฉะนั้นมันมีหลายทีมงานที่เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องละครเรื่องนี้ด้วย
แน่นอนว่าเป็นละครที่หลายคนจับตามองเพราะเป็นเกี่ยวเรื่องของความเชื่อต่างๆ
ความจริงมันก็อยู่ในรากรากฐานคนไทยเรากันอยู่แล้วว่าเวลาเราเข้าวัดเข้าวาหรือเข้าเราจะเห็นเลยว่ามันมีวรรณวรรณคดีหรือหลายๆหลายๆจุดที่เราสามารถที่จะไปหาความรู้หรือว่าไปหาข้อมูลจากตรงนี้ได้แต่อันนี้เรามานำเสนอให้กับทุกคนได้ดูกันแล้วว่าในเวอร์ชั่นของเราในเวอร์ชั่นของ Fat Cat และก็ในเวอร์ชั่นของ Mind at Work เนี่ยที่เราจะถ่ายทอดออกมาเนี่ยเป็นประมาณไหนจากที่เราตีความว่าเราอยากที่จะให้ตัวสัตว์ประหลาดหรือว่าตัวนารีผลหรือว่าจะเป็นตัว เหลาตัวอื่นคุณจอมวาลีก็เราพยายามที่จะตีออกมาจากความเข้าใจของเรา ก็อยากที่จะให้เขาชอบแล้วกันอยากให้เขาลองดูเพราะว่าใน ละครบ้านเราเนี่ยมันยังไม่มีใครที่นำเสนอเรื่องราวแบบนี้ออกมามันเป็นครั้งแรกด้วยแล้วก็ ซี จี นี่เยอะมากและทีมงานของนาคีเขาก็มาทำอันนี้เราก็เลยเคยดูผลงานของเขามาแล้วว่าเออ
อ่า
ซี จี เขาซีเรียสนะ
เออ
ไม่เล่นนะเออมาเต็มนะเออ
นะ เออ ทีนี้ทำการทำการทำการบ้านมันมันมันสำหรับเราเองมันมันยากขนาดไหนเพราะว่าจริงๆแล้วเออเรื่องของความเชื่อหรือว่าเรื่องของต่างๆมันไกลตัวพอสมควร
จากตอนแรกๆเนี่ยเราก็มีความรู้อยู่แค่นิดๆหน่อยๆเราพอที่จะเข้าใจตั้งแต่วันแรกที่เขานำเสนอเรื่องนี้มาให้ผมเล่นเนี่ยผมก็ยังแบบหวั่นๆอยู่นิดๆเพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้พื้นฐานอะไรมากน้อยขนาดนั้น
เออ
คือเรารู้เรื่องตัวมักกะลีผล และนาลีผลเรารู้กินรีเรารู้แต่ว่าคราวนี้ไปเรื่องเหลาหรือว่าไปเรื่องที่เป็นตัวสัตว์ประหลาดที่มันจะอยู่ในป่าหิมพานต์เนี่ย
อืม
เรายังไม่รู้อะไรมาก
เออ
แต่ว่าเขาบอกว่าอยากได้เป็นประจนภัยซึ่งผมเองก็ชอบปีนเขาชอบอะไรอยู่แล้วประจนภัยมันก็สนุกแต่เราก็นึกไม่ถึงว่ามันจะยากขนาดนี้ในเชิงของประจนภัยด้วยและทำงานไปด้วยเพราะว่าเราต้องอยู่กับแดดตลอดถ้าสมมุติว่าเราประจนภัยเนี่ยเราก็จะมีที่หลบที่ซ่อนนี่แต่อันนี้คืออยู่ป่าปุ๊บอยู่ป่าทั้งวัน
อย่างถ่ายนานสุดอย่างเงี้ยพี่ลากยาวๆนับเวลา
โอ้ก็ มีรู้สึกจะถึงตีสามตีสี่ก็มีครับใช่ข้ามวันข้ามคืนครับแล้ว
ข้ามวันข้ามคืนเลย กับการออกมาแล้วจะออกมาให้ฉายกันแล้ว
ใช่ครับก็เอาเอาพูดง่ายๆนะเพราะว่าผมไม่อยากที่จะให้เขาพลาดเพราะว่า
ยังไงบ้าง <chuckles> อืม
ขั้นตอนในการเตรียมพร้อมและก็ขั้นตอนในการถ่ายทำและขั้นตอนของการทำ ซี จี เนี่ยทั้งหมดเลยใช้เวลาห้าปี
อืม
มันจะ on air แค่เดือนอีกนิด
เออ ต้องรอชมห้ามพลาด อา
ๆเออถ้ามันพลาดนิดเดียวนั่นคือค่อนค่อนชีวิตผมไปเลย <laughs> ประมาณคือถ้าไม่ได้ดูสองวันเนี่ยก็คือประมาณสำหรับเนื้องานก็ประมาณสองเดือนสองเดือนถึงสามเดือนโอ้ยมันไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะเริ่มขอบคุณยังไงเลยคือก่อนแรกเลยครับคืออยากจะขอบคุณ Maker K ครับคือพี่นกนะครับที่เขาไว้ใจกับเราไว้ใจกับผมที่มาเล่นมารับเป็นบทนี้นะครับขอบคุณพี่แมนนะครับที่ ช่วยไกด์อยู่ตลอดเวลาขอบคุณทีมงานขอบคุณนักแสดงผู้คนอื่นๆด้วยที่ช่วยกันแสดงและทำให้การแสดงของเราง่ายขึ้นด้วยเพราะเขาส่งอารมณ์มาเราก็ส่งอารมณ์คืนขอบคุณครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือแฟนๆด้วยที่เขาอุตส่าห์ร่วมกันโหวตมาให้ผมด้วยนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณช่องสามถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยนะครับกับคมชัดลึกนะครับวันที่สามสิบมีนาคมนะครับว่าใครจะได้ award ไปนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับเสียงโหวตครับผมหลุยส์ สก็อตครับ